สวัสดีครับคุณผู้ชม deck list ครั้งนี้จะเป็น รอยัลพาลาดิน นะครับ ก็จะเป็นสายอันไมนี่แหละ แต่ว่าเอาตัวเริ่มมาแปะหน้าไว้ก่อน เพราะว่าจะได้เอามันไปวางไว้ไกลมือ ไกลๆมือหน่อย เพราะว่าตัวเริ่มเดี๋ยวนี้มันก็เทคเหมือนกันนะครับ ride ทับจั่ว ถ้าเริ่มหลังได้ quick shield แค่นั้นเองนะครับสำหรับของที่ใช้ในชุดนี้ใน deck นี้พูดผิด <laughs> จะใช้ชุด Trial Deck ของ รอยัลพาลาดิน นะครับ Trial Deck ของ อัลท์ไมล์ เอ่อ ที ดี เบอร์อะไรวะจำไม่ได้ละ ที ดี สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณหนึ่งในสามนะครับ เพราะว่าจะต้องใช้ตัวอันไมตัวนี้ แล้วก็ริเวโลแล้วที่เหลือก็จะเป็นพวก trigger กับตัวเริ่มนะครับ trigger ก็จะใช้เป็น เอ่อ cri สองแบบกับ heal แบบหนึ่งจริงๆจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที ดี สิบเอ็ด จะไม่ใช่ heal นี้เป็น heal อีกใบหนึ่งแต่ว่าผมชอบลายนี้มากกว่า นะครับ เพราะว่าพอดีมีเอ่อ Trial Deck ตัวแรกอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Trial Deck สิบเอ็ดอะยังไงคุณก็ได้ trigger ครบอยู่แล้วล่ะ ก็เป็น cri สองแบบ heal แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้ของจากชุด อี บี สิบสี่ ซึ่ง ไม่ควรเรียกว่าเพิ่งออก <laughs> ออกไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ผมแค่ทำ deck ช้าเฉยๆ เพราะว่าติดงานกับเออไม่สบายไป อย่างละอาทิตย์นะครับ ก็จะใช้ของจากชุด อี บี สิบสี่ ด้วย นะครับ ซึ่ง อี บี สิบสี่ มันจะมี cri อีกชุดหนึ่งให้นะครับ เป็น cri Sentinel ใช่ครับ deck นี้ผมใส่ สิบสอง cri นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะใช้การ์ดจากชุด บี ที สาม นะครับนิดนึง แล้วก็ บี ที หนึ่ง นิดนึง ซึ่งถ้าเกิดมันเก่าเกินไปคุณไม่ได้หา คุณก็แค่เอาการ์ดจากชุด เอ่อ อี บี สิบสี่ กับ Trial Deck อะรวมกันจัดเล่นได้เลยแล้วเก่งด้วยนะครับ คุณไม่ได้จำเป็นต้องกลับไปหาของเก่าหรอก อันนี้ผมแค่อยากได้เอามาช่วยเร่งเกมตอนต้นอีกนิดนึงเฉยๆนะครับ ก็เลยใส่มาเผื่อไว้พวกนี้ ซึ่งไม่ได้สำคัญนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมหาไม่ได้ก็ไม่ต้องหา ก็ใส่แค่ Trial Deck กับ อี บี สิบสี่ ก็จบนะครับ ก็จะใช้ Trial Deck กี่ชุดวะ น่าจะชุดเดียว Trial Deck ชุดหนึ่งเราก็เอ่อ อี บี สิบสี่ สี่ชุดนะครับ ก็จะเล่นได้ทันที <coughs> เนี่ยฮะ ยังไม่หายสนิทนะเนี่ยยังมีไออยู่นิดนึง แต่ต้องทำก่อนไม่งั้นจะไม่ทัน ช่วงนี้แวนไทยแม่งออกของเร็ว นะครับ ก็อย่างที่บอกไป trigger สิบสอง cri นะครับ เพราะว่า deck เนี้ยมันค่อนข้างเร็ว เปิดเกมบุกได้เร็วมาก ผมเลยรู้สึกว่า แห่ถ้าจะเล่นแห่ตีขนาดนี้ผมอัด สิบสอง cri ไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ประประเดิมบุกช่วงต้นเกมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ ตอนนี้ใส่ cri Sentinel นะครับ เป็น shield พลัง สามหมื่น ซึ่งก็ปัด ก็บล็อกส่วนใหญ่ได้เกือบหมดนะครับ แล้วก็ใช้บางหลายครั้งที่แบบ shield สามหมื่นใบเดียวก็เอาอยู่ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องใส่ พี จี ก็ได้ <laughs> นะฮะ <coughs> เลยใส่เป็น สิบสอง cri มา ส่วนเกรดสามนะครับ ผมจะใส่เป็นอันไมแน่นอนกับเออเอเรียลอัลไมอย่างละสี่ นะครับ ride แรกคุณจะ ride เป็นตัวไหนก็ได้นะ มีค่าเท่ากันนะครับ เก่งทั้งคู่เอ่อสำหรับตัวอันไมจาก ที ดี นะครับ เทคทำงานทั้งช่อง van ช่อง rear นะครับ ใน turn คุณถ้า dam คว่ำหมด พลังบวก หมื่นห้าพัน อีก text หนึ่งบอกว่าจ่ายยืน van จ่าย counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ search หาเกรดสองจากกองสองใบ ไม่เกินสองใบ แสดงการ์ดเหล่านั้นนำขึ้นมือแล้วสับกองนะครับ ส่วนอันไม้ล่างสองใบนี้ เทคทำงานช่อง van อย่างเดียวนะครับ skill แรกบอกว่าถ้า dam คว่ำหมดเกรดสองทั้งหมดของคุณจะพลังบวกหมื่น shield บวก ห้าพัน ถ้าใน soul ของคุณมีการ์ดติดชื่ออันไม unit เหล่านั้นจะบวก cri ด้วย อีกเทคหนึ่งบอกว่าจ่าย counter blast หนึ่ง soul หนึ่งใช้งานได้ turn ละครั้ง call การ์ดเกรดสองจากกองหนึ่งใบและจาก drop zone หนึ่งใบลง rear guard แล้วสับกองนะครับสองตัวนี้ตัวไหนยืน van ก็ได้แต่ว่าถ้าจะให้ดีควรจะเป็นตัวนี้ นะครับเพราะว่าเทคของมันคืออย่างที่เห็น dam คว่ำหมดเกรดสองทุกใบพลังบวกหมื่นหนึ่ง shield บวก ห้าพัน ซึ่งใน deck นี้ ด้วย skill นี้มันทำให้เราสามช่วงต้นเกมสามารถที่จะเล่น force สองเพื่อเอาตีเอาตีแบบสอง cri ก่อนเลยก็ได้เพราะว่าเอ่อเทคบวกพลังของตัวอันไมล่างสองตัวนี้เนี่ยมันแรงมากเพราะว่าเกรดสองพลังบวกหน้าหลัง นะครับเท่ากับว่าแถวเลนนั้นนะบวก สองหมื่น ถ้าเกิดอัด cri อัด force สองเข้าไปใบหนึ่งอย่างเงี้ยฝ่ายตรงข้ามเขาจะหยุดได้ยากมากนะครับ ซึ่ง <coughs> ในชุด อี บี สิบสี่ อ่ะมันจะมี Starlight Violinist มาเป็นตัวช่วยนะครับเทคบอกว่าถ้า dam คุณคว่ำหมดเกรดสองทั้งหมดบนช่อง rear guard ของคุณจะมี text boost และ intercept จากแถวหลังได้ ด้วยเทคของตัวนี้นะครับจะทำให้เกรดสองทั้งหมดของเรา boost ใส่กันได้ ดังนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าเอาเกรดสองยืนต่อกันอย่างนี้ boost ให้กันอ่ะหน้าหน้าหลัง หน้าหลังเอ่อพลังตัวละหมื่นหมื่นเป็นสองหมื่น บวกกับ text ของไวโอลินิส dam คว่ำหมดบวกไปอีกหน้าหลังสองหมื่นก็จะกลายเป็นตีเลนนั้นตีสี่หมื่น สี่หมื่นสองคีถือว่าแรงมากนะครับผมรู้สึกว่ามัน ด้วยเทคของพวกนี้มันทำให้เดินเกมได้เร็วมาก <laughs> เลยรู้สึกว่าเอออัดสิบสองคลีแม่งเลยก็ได้ถ้าเกิดแบบยืนใบแรกเป็นอันไมตัวนี้ได้ยิ่งดีนะครับหรือว่าข้างหลังเป็นเกรดสองแต่ว่าข้างหน้าเป็นอันไมอย่างนี้อ่าอันไม dam ความหมดพลังบวก หมื่นห้าพัน เป็นเท่าไหร่วะ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยเลนเนี้ยตี สี่หมื่นแปดพัน บ้าบอคอแตกมากนะครับเพราะฉะนั้นต้นเกมมันจะบุกได้แรงมากๆนั่นเอง เอ่อริเวโลอันนี้ใส่สี่นะครับคือ deck เนี้ยผมจะใส่เกรดสอง สิบสามใบใส่เยอะหน่อยเพราะว่าอย่างที่เห็นคือด้วยตัวไวโอลินิส ด้วยตัว Starlight อ่ะมันทำให้เกรดสอง boost ใส่กันได้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอออัดเกรดสองเยอะนิดนึงแล้วกันใครจะอัดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าผมแค่ห่วงเรื่องเออการ ride เออใช่เรื่องกลัวเรื่องหลุด ride นะครับเพราะงั้นผมก็เลยไม่ได้ใส่เกรดสองเยอะมากไปกว่านี้แต่ใครจะใส่เพิ่มก็ได้นะ ริเวโลบอกว่าเมื่อลง van หรือลง rear จากมือจ่าย counter blast หนึ่ง search เกรดสองจากกองหนึ่งใบ call ลง rear guard ที่ว่างแล้วสับกองถ้า dam คว่ำหมดคุณสามารถจ่าย soul blast หนึ่งแทนได้ นะครับคือยังไงก็ ลงมาหาเพื่อนลงมาหวดต่อได้แน่นอนนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากส่วนใบนี้นะครับสุเลมาน เทคลง van ดู top เจ็ด call การ์ดติดชื่ออันไมในชื่อการ์ด จากในนั้นหนึ่งใบลง rear guard แล้วสับกองซึ่งถ้าเกิดคุณ call โดนตัวถ้าเกิดคุณเปิดเจอไอเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับ เพราะคุณก็จะได้ตัวตีหนักมันลงสนามเสร็จแล้วอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อตีถอด soul หนึ่งเด้ง rear guard คู่แข่งเด้ง rear guard เราที่อยู่ในแถวเดียวที่อยู่ในแถวอื่น หนึ่งใบกลับขึ้นมือ สุเลมานจะพลังบวก ห้าพัน จนจบ battle ก็ ก็สมมุติ ลงมาเปิดเจ็ดเจออันไมล์ลงข้างเอาอันไมล์ตีเอาสุเลมานตีถอด soul เด้งอันไมล์ใบนี้ขึ้นมือเอาไว้ได้ turn หน้า นั่นเอง เพราะงั้นก็เลยใส่มาแต่ว่าไม่ได้ใส่เยอะจริงๆคือคือกะว่าจะใส่เยอะแหละแต่พอดีแบบเอ่ออยากจะลองเกรดสองหลายๆแบบผมก็เลยใส่ใส่เกรดสองเป็นสาม สาม สามนะครับมีแค่เอริเวโลที่สี่เพราะว่า เออมันใส่เพิ่มได้ใบหนึ่งก็เลยคิดว่าใส่ริเวโลจะดีกว่าเพราะว่าริเวโลมันลงจากมือมามันหาของลงมาตีต่อได้เลย หรือว่าหาของลงมา boost ก็ได้เนี่ยหาสตาร์ไลท์ลงมาเอาไว้ boost ก็ได้ นะครับส่วนใบนี้ซิซิลุสนะครับ ใน turn คุณถ้า dam คว่ำหมดพลังบวก ห้าพัน อีกเทคนึงบอกว่าเมื่อลงสนามจากมือดู top ห้าของกองแสดงการ์ดเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบจากนั้นนำขึ้นมือก็สับกอง ถ้านำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบเอาไว้หาอันไมล์แหละไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ ก็เลยใส่มาแล้วก็เป็นตัว boost ได้ด้วยแต่ว่าเอาเอาจริงๆ deck เนี้ยเกรดสองแม่ง boost หนักกว่าเกรดหนึ่งอีก นะครับ ส่วนตัวที่เหลือนะครับก็จะเป็นคู่เอ่อเคเบริเวียนะครับเหมือนเคยเพราะว่าไอ้นี่ เคเนี่ยเวลาลง rear guard มันสามารถที่จะ search หาเบริเวียลงมาจากกองได้ด้วยเทคของตัวนี้เมื่อลงสนามจากมือ counter blast หนึ่งหาเบริเวียจากกองหนึ่งใบเขาลง rear guard และสับกอง ลงมา call เบริเวีย จากกองอย่างนี้แล้วสมมุติถ้าเกิด vanguard ของคุณคุณลงเป็นริเวโล ริเวโล search ใครก็ได้ใบหนึ่งแต่คุณอาจจะ search สตาร์ไลท์อ่าหรือว่าคุณอาจจะ search ซูไลมานลงมาอย่างนี้ก็ได้เท่ากับว่าใน turn นี้คุณจ่าย counter blast หนึ่งกับ soul หนึ่งอ่ะคุณได้แนวตีสามแถวแล้วไม่ตี ตีแบบใช้ได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณ search เอ่อสตาร์ไลท์ลงมาวางอย่างนี้แล้วคุณลงอะไรก็ได้จากมือลงมาที่เป็นเกรดสอง dam คว่ำหมด boost ได้ เลนนี้ตีหมื่นหนึ่งไอเลนนี้ตีสองหมื่นไอเลนนี้ตีอีกเท่าไหร่ล่ะเพราะมันมีอีกเทคนึงบอกว่าถ้าเกิด boost ให้กันถ้า ถ้าเค boost ให้เบริเวียพลังบวก สามพัน ถ้าเบริเวียรับ boost จากเคพลังบวกอีก สามพัน ก็จะเป็นบวก หกพัน ก็จะเป็นตี สองหมื่นสี่พัน คือยังไงก็เป็นเลนตีที่แบบตก trig หนึ่งก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะครับก็จะเป็นแนวตีที่แรงมากผมก็เลยใส่เป็นคู่เคกับเบริเวียอันนี้มาเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากเอาไว้เร่งเกมช่วงต้น แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ ลูเซียสเมื่อ van คุณที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าลงสนามวิ่งเข้า soul จั่วหนึ่ง call มือหนึ่งใบลง rear guard ที่ใส่เป็นลูเซียสเพราะว่าเออ deck นี้มันจะมีหลายใบที่กินเขากิน soul blast อย่างเช่นซูเลมานเนี่ยตัวหนึ่ง อันไม้นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวกิน soul อยู่พอสมควรผมเลยรู้สึกว่าใส่ตัวเพิ่ม soul ลงมานิดนึงไม่น่าไม่น่าจะเจ็บเท่าไหร่แล้วก็ตัวลูเซียสเนี่ยเอาจริงๆถ้าเกิดไม่ได้หวังเพิ่ม soul คุณลงคุณลงมาเพื่อแห่ตีเลยก็ได้เพราะว่า skill ของมันมันจะทำงานเมื่อ ride เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าเพราะงั้น ช่วงต้นลงมามันก็ยังใช้เทคไม่ได้ก็ลงไปหวดเลยก็ได้เผื่อฝ่ายตรงข้ามจะหามาหวดมัน เพราะว่าต่อให้มันโดนตีตายเราก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายอยู่แล้ว กับการเราใช้ไอเนี่ยเป็นตัวที่เอ่อแห่ตีต้นเกมก็ได้ เป็นตัวล่อซื้อล่อให้ฝ่ายตรงข้ามหันมาตีก็ได้นะครับเลยรู้สึกว่า <coughs> ค่อนข้างโอเคก็เลยใส่มานะครับสามใบ แล้วก็มารอนนะครับ เมื่อได้กลับใบอื่นลงคอลัมน์เดียวกับ unit นี้ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่ง มารอนพลังบวกสามพันจนจบ turn ง่ายๆเลยเอาไว้หาเรื่องจั่วเท่านั้นเอง ไม่งั้นคุณจะเปลี่ยนเป็นอันเลนก็ได้นะครับอันเลนจาก trial deck หนึ่งแต่ว่าเออเอาจริงๆ อย่างที่บอกไปไอ้พวกนี้ไม่ได้สำคัญหรอก <laughs> เอาไว้เร่งเกมเฉยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้หาไม่มีของเก่าไม่อยากใส่อยากใส่ตัวอื่นไอ้พวกนี้เปลี่ยนออกได้หมดเลยนะครับไอ้พวกที่ไม่ควรเปลี่ยนจริงๆก็จะเป็นพวกริวัลโลซูเลมานพวกนี้แหละ จริงๆซีซีรุทอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าด้วยความที่มันหาเกรดสามได้ boost พลังเพิ่มอีกห้าพันได้ก็เลยค่อนข้างสำคัญเพราะงั้นไอ้พวกนี้กองนี้ก็เลยจะไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้สำหรับสไตล์การเล่นนะครับ อย่างที่อย่างที่เห็นเทคส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดคว่ำแล้วคุณจะได้คุณจะได้เอ่อเทคเพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องบวกพลังเรื่อง boost อะไรก็ว่าไป ส่วนใหญ่ก็อ่านั่นแหละพูดซ้ำทำไมวะ <laughs> dam คว่ำหมดมันจะเก่งขึ้น deck เนี้ยเพราะงั้นเอ่อทำยังไงก็ได้ใช้ dam ให้หมดนะครับ หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งคือคุณไม่ต้อง take dam เยอะเขาตีอะไรมาคุณรับ dam เดียวที่เหลือคุณการ์ดให้หมด คุณจะได้ใช้แค่ dam เดียวเวลาเล่น แล้วมันจะได้กลายเป็น dam คว่ำหมดได้ง่ายเวลาคุณเดิน เวลาคุณปั๊มพลังเฮียหาอะไรก็จะได้ตีแรงได้ทั้งบอร์ดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก tactic หนึ่งสำหรับใครที่ จะเล่น deck นี้ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายมากสำหรับในชุดในชุดเออสามสามเกลออันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยเล่นง่ายสุดละ แล้วผมติดใจที่สุดด้วยนะ จริงๆ ถึงคนจะบอกว่าเกียร์เก่งกว่าก็เถอะแต่ผมก็รู้สึกว่าผมเล่นอันเนี้ยสนุกกว่านะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้นะครับก็เอาไปลองจัดกันดูสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ